บายบาย วีให้ตุ๊กตานะโนโซมิจัง เอาให้พี่ เอาให้พี่อันนึง เอาให้พี่นั่นแหละโอ้ควายควายควายว้ายไม่พังเบิดพร้อมหรือยัง เอา บายบายโนโซมิจัง บายบาย อาปูนายโคชิ โคชิอาปูนาย อาปูนายอาปูนาย <laughs> ปะเชนจิ <laughs> โอ้ อ่ะすいませんเอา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 โกกิโกกิ เล่นอีหยังจังซี่ ไปแล้วโกกิ โกกิกุง โตซัง โตซังอุชิโร่ <laughs> ไปขึ้นไป เล่นดีๆก็เล่นว่าเป็นเอาข้างหลังลงโกกิคุงเนี่ย อารมณ์ <laughs> ไปเลยโดนพี่จัง ลุกขึ้น <laughs> เอาเอาเอา เอาอันนี้ไปห้องเหยียบ โหดโพเนาะ หยุมหัวเลย ไม่น่ารักเหรอลูกฮะ วีให้ตุ๊กตานะโนโซมิจัง โกกิคุง โอ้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  โอ้ กี่คุงทำอะไร เห็นเห็ดคนเดียวต้องโดนว่าแม่นเห็ดหยัง เอามาเลี้ยงกัน <laughs> อ๋อเพิ่นจะเก็บเพิ่นจะเก็บไว้ หนูก็เก็บทีละอันสิโกกิคุง โอ้ <laughs> โอ้จับจับน้องเลี้ยวน้องก็ย้านเด้อบัดนี้ทำท่าให้ก็เป็น เดินมา กลับไปแหละสู้ๆนะ มามามาหามามาหากาซังมา
おいで、はい、おいで。
เร็วๆสู้ๆนะ
ああ、お、すごいすごいすごい。お
เบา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  เป็นซิงคังเซ็นแล้วบัดนี้ อันไหนที่ยังไม่มีมีหมดแล้ว มีหมดแล้วนะ
あれ、おかしいな。お、あとは
วาริ โคชิระอิโช
これ。
บ่อยากได้
いらない。僕君どうぞ。はい。僕、はい、どうぞ。はい。
บ่อยากได้ เอาไหม บ่อยากได้กลับไปบ้านมันเล่นได้หั่น จะเอาไหมล่ะ ฮะ คออีนะ
うん。
เอาให้โกกิคุงด้วยนะลูกนะ รับเลยโกกิคุง โอ้ เออได้เจ้า โอ้ โอ้ยจะรีโตนลูก นอนห่วงนอน กิคุงโกกิคุงเอาไหมเนี่ยเอาให้ให้พี่อันนึงแล้ว อ่ะอันไหนก็ได้โกกิ โกกิคุง เขาบอกตื่นให้
はい。はい、ありがとう。
พี่ง่วงนอน <laughs> เอาให้พี่ เอาให้พี่อันนึง เอาให้พี่นั่นแหละ เออ โอ้ยพี่เพิ่นก็ง่วงนอน โกกิคุงโกกิคุงเอาไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องเอาให้นะอ่ะหยิบเอาทั้งตาสีลาบทั้งอ่ะเอาให้พี่อันนึงแล้ว ให้พี่อันนึง ให้เอาให้ด้วย เอาให้ เลกาโต เอ้า อ่ะอ่ะของโกกิคุงนะว้าวอืมเหมือนกันลูกเหมือนกัน
そうそうそう、はいはい。
ของเล่นชิ้นใหม่ของโกกิคุง
すごい早いよ。あー、危ない危ない危ない。
โอ้ควายควายควายโอ้ยใหม่พังเบิด
あー、すごいすごい。
โนโซมิจังเล่นอะไรล่ะลูก
あー、すごいね。
อืม วันเดียว
これ終わりね。
อืม วันเดียวพัง พรุ่งนี้คือหาสัดส่วนต่อไม่ได้ จะไปส่งพ่อโกกีเพื่อนไปเหตุงานเนาะโกกีไม่ต้องไปโกกีไม่ต้องไป เดี๋ยวพ่อโอโต้สั่งจะถอยรถโกกีคุงไม่ไปนะโกกีคุงครับ อืมอืมอันนี้ก็แจ้แจ้อยู่นี่ละ ไปเหตุงานโอซากะหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นอยู่กับลูกสามคนเหมือนเดิมเฮ้ยเอาโกกิคุงใส่รองเท้าเอาเอง โอ้เก่งแต่ว่าเก่งเก่งครับเก่งโอ้ใส่บถือทางพอมานี้ใจเอ๋ไปส่งออโต้สั่งกัน พร้อมหรือยัง เอาแสบตาโนโซมิจ้าเอ๋โนโซมิจังจ้าเอ๋จ้าเอ๋ตัว見て、まぶしい。จ้าเอ๋見て、まぶしい。เออเด้ほら、ほら、まぶしい。
ああ、それ。
เออเออเออไปส่งออโต้สั่งกัน Let's go.
これ。後期、後期ね、これ今。
อืม
終わり、後期。
<laughs> ก็กีเปิดเอาเองพ่อ ตอนนี้ก็มาส่งพ่อโกกีถึงบ้านลูกชายเรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิมาขับเอารถอีกคันเพื่อสิไปทำงานอยู่โอซากาเนาะ แม่โกกีสายตาก็บ่ค่อยดีจ้ากลางคืนขับรถก็ <laughs> งุ้มเอา ค่อยๆคลานกลับเอาจ้าสามคนแม่ลูก ก็ส่งเพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วเนาะ
อ่ะปิดประตูคุณน่ะพระเอกเพิ่น
พอมาถึงบ้านแล้วแล้วโกกีก็สิทำหน้าที่ของเพิ่นจ้า
ใส่รองเท้าเองใส่ผิดทางพร้อม
ดูแลแม่กับน้องแทนพ่อพู้นเดะเพิ่นก็ได้
ล็อกได้ไหม อ้าวไปไปเข้าบ้าน ไปไปเปิดบ้านให้แม่ทีนี้ โอ้ใส่รองเท้าแม่รอค่ะ อะไรคุณนายสี่แพ้แหวแพ้แหวอยู่อยากกินน้ำขาว เปิด เอาขี้ใส่ลูก อืมนั่นแหละเก่งครับเก่ง